สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
ข้างบ้านเราเนี่ย เมื่อกี้มีใครนะ ใช่ไหม เดี๋ยวเรา
ตายยัง
วัน
บ้านเราลูกเอ้ย
ต้องมาบ้าน หาพ่อหาแม่มาหาน้องเด้อ ผ่านมาน้องเรื่องนุ่นลิงเลย
โอเคนะ พร้อมนะเดี๋ยวเราลากลงแล้วเดี๋ยวค่อยช่วยกันยกนะหนึ่ง ข้างละเท่าไหร่ 4-5 คนว่ากันเดี๋ยวกันนะอย่าเพิ่ง คุณไปข้างหน้าตั้งหลัก อย่าเพิ่งพอแค่นี้ก่อนนะ แล้วทุกคนยกของนะพร้อมยัง หนึ่งสองยกครับ
เข้าเลยครับเข้าเลย
ต่อเลยนะ
หัวทางเขาหัวทางเขา
หัวน้ำปิ่มเนาะหัวอยู่ทางนี้เด้อ
ไปน้ำมันงานเดียวเลยแม่ตา
แล้วก็เราก็ได้น้องๆพื้นที่นะในพื้นที่มาร่วมนะก็มีมิราเคิลมีร่วมกตัญญูแล้วมีใครไหมหน่วยไหนนะ อันนี้เป็นผู้ภัยพื้นที่ รู้จักกันก็มา ช่วยมาดูแลกันนะครับ ขอแสดงความเสียใจ
ดีๆ ไปเด้อ แม่ไปพักผ่อนซะเด้อบัดนี้ลูกเอ้ย มายามใดก็จะมาตั้งแต่แม่ แม่ แม่เอ้ย แม่หลาย แม่เอ้ย
วันก่อน เอ้ย ก่อนที่จะไปทำงาน ประมาณ 9 โมง รถมียางแตกรอบหนึ่ง ใช่ แต่ก็ไม่ได้พากันคิดอะไรมาก ก็เปลี่ยนยางเสร็จก็ไปทำงานตามปกติเลยค่ะ
รถยนต์
ค่ะ
เป็นรถยนต์
รถยนต์ค่ะ
หมายถึงว่าก็เช่าอีกที่หนึ่งเป็นบ้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
จะออกงานก็ยางแตก
ใช่ค่ะ
พอมาถึงตึกเป็นไงครับ
ก็ ถึงตึกประมาณ 10:30ก็ขึ้นทำงานปกติก็เที่ยงก็พักกินข้าว ก็กินข้าวเสร็จก็พากันนอนเล่นจนถึงบ่ายโมง ตัวหนูก็เลยโดนใช้ลงไปเบิกของเบิกอุปกรณ์ขึ้นมา ทำงานค่ะ ก็ลงไป ก็นั่งลิฟต์ลงไปก็ถึง ข้างล่างประมาณบ่ายโมงสิบ สิบเศษๆก็ยังไลน์คุยกับแม่ตลอดเพราะว่าตอนนั้นก็คุยหยอกล้อเล่นกันอยู่ในไลน์ตลอด ใช่ค่ะก็พอไปถึงสโตร์ ก็ยังถึงได้ไม่นาน ก็มีอาการแผ่นดินไหวแล้วแต่ก็ไม่ได้แบบไหวแรงขนาดนั้นก็แบบโยกโยกไปโยกมาเหมือนมันแบบบ้านหมุนนะคะ
ตอนนั้นเราอยู่ข้างล่างเราก็รู้สึกใช่ไหมครับ
อยู่ข้างล่างแล้วค่ะใช่ค่ะหนูที่แรกตัวหนูนึกว่าหนูเวียนหัวเพราะว่าอาจจะนอนน้อยหรืออะไรหนูก็เลยถอดหมวกแล้วก็นั่งพิงเสาไว้แต่มันก็ไม่เลิกมัน แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเสาแตก ดังตั้มครั้งที่สองหนูเห็นเขาวิ่งหนูก็เลยจับมือย่าอีกคนนึงวิ่งออกมาด้วย ก็เลยโทรหาแม่ว่าอยู่ไหน
อืม
แม่ก็บอกว่าแม่แล้วก็เจษฎาแล้วก็ดำรงอะค่ะ
อืม
อยู่ด้วยกันแล้วอยู่ในที่ปลอดภัยให้หนูอะให้ตัวหนูอะวิ่งออกมาเลยเพราะว่ามันเกิดแผ่นดินไหว
อืม
ก็หลังจากนั้นได้ไม่ถึง2 นาที ตึกก็ถล่มลงมา ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้เลย ค่ะ แต่หลังจากนั้นประมาณ10 นาทีก็ยังมีโทรติดบ้างโทรเบอร์ติดบ้าง โทรได้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่ติดเลย ค่ะ
ก่อนที่มันจะแผ่นดินไหวเนี่ยหรือว่าเราเห็นความผิดปกติของตึกอะไรยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะแต่ว่า ก่อนที่จะตึกมันถล่มลงมาก็เห็นว่า ไฟเครนอะค่ะมันแตกแล้วตรงปลายเครนอะมันมีหักลง
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าดูจากตึกเนาะที่เราเห็นเนี่ยโครงสร้างตอนนี้เขาพูดถึงเรื่องว่าโครงสร้างตึกมันเหมือนไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ค่ะเขา
ตอนที่เราทำงานเรามีการคุยกันคนงานคุยกันแบบนี้ไหมว่าทำไมตึกมันก็
ก็ ไม่ได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่า
อืม
ส่วนตัวพวกหนูเองก็ไม่ได้ยุ่งอะไรอยู่แล้วว่าถ้าไปทำงานก็คือไปทำแต่ของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
คือทุกคนก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวสงกรานต์ก็คงจะกลับ
ใช่ค่ะทุกคนตั้งใจว่าจะกลับบ้านกันวันที่9 10แล้วก็ตัวหนูก็มีวันหมั้นวันที่10กับเจษฎาเหมือนกัน
อืมอันนี้พี่ขออนุญาตถามเรื่องแฟนเนาะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ยังรอ DNA อยู่ว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็รออีกทางเขา confirm ว่าจริงใช่ตัวเขาจริงหรือเปล่า ค่ะบางทีเขายังอาจจะยังไม่ออกจากตึกก็ได้หรือว่าเขา ออกมาแล้วเขาโรงพยาบาลยังไม่แจ้งมันก็เป็นไปได้หมดนะคะว่าเขาอาจจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่ายังไงก็ต้องรออีกรอบนึงค่ะ
3-4-5 วันที่รอ
ค่ะยังไม่เจอเลย รอบแรกก็เขาบอกว่าเจอแล้วแต่ก็ DNA ตรวจก็ไม่ตรงกันค่ะ
กลับมาหาตายายเห็นน้องสองคนเป็นไงบ้าง ห่วงอะไร
ก็ห่วง เขาแหละค่ะอยากให้เขาเรียนสูงกว่านี้เขาเคยบอกแม่ไว้ค่ะว่าเขาอยากเรียนสูงๆค่ะ
กัปตันเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด